ใส่คนลิงจับไหมวะ เหลือประมาณเท่าไหร่ นี่ โอ้โห เหลือแค่นี้มานี้เอง ป๊าด ตรงนี้ปิดสนิทครับ เหลือนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ โอ้ สุดยอดเลย มงคลน้อย โอ้โห ด้านซ้ายไม่ไหลนะครับ ดูด้านขวา โอ้ ด้านขวามีไหลนิดนึง โอ้โห โอ้โห หายไวเด้อแม่ขันเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราช่วงเย็นๆนะครับ อาบน้ำยามเย็น ก่อนจะเข้าหลับเข้านอนนะครับ วันนี้ไปที่ป่ามา แม่ขันเป็นจังได สวัสดีแน่จ้า แม่ขันสวัสดีหน่อยจ้า เว้ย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  ย่านลูกชายบ่มา เว้ยเว้ยเว้ย เบิ่งอาการ เบิ่งอาการของแม่ขัน อุ้ย โพดโพบักม่วงบักแตงแท้เนาะ บาดนี้แม่ขัน อาการแม่ขันคิดฮอดลูกชาย ลูกชายกำลังมาครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งยามเพิ่นลงน้ำแล้วกันนะครับ โอ้โห สุดยอดประเทศไทยเลย ดูดูดู แม่ขันมาก่อนเพื่อน มาก่อนลูกเลยวันนี้นะฮะ เว้ยเว้ยเว้ย เจ้าดำ ว้าย เจ้าดำ เจ้าอย่ามารังแกแม่ขันข่อยเด้อ เดี๋ยวแม่ขันดีดส้นให้เด้อ <laughs> โอ้ย เจ้าดำนี่ก็ตลอดเลยนะฮะ ป๊าด กินน้ำบักอย่างสบายนะครับ ยามมื้อแลง โอ้ บรรยากาศได้ดีครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม สุดยอดเลย กินแซ่บกินนัว ชั่วปึกเลย ลูกพายยังไม่ได้ลงมานะฮะ โอ้ แม่ขันกินล่อลูกชาย โอ้ ลูกชายมาแล้ว ลูกชายมาแล้ว โอ้ลงน้ำ เอาใจเย็นๆใจเย็นแม่ขันใจเย็น <laughs> เอามุดน้ำมุดน้ำ มุดน้ำมุดน้ำ เว้ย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 แม่ขันมุด เออ อุ้ยม่วนคักครับพี่น้องอาบน้ำยามมื้อแลง ก่อนสิเข้าหลับเข้านอน ทั้งแม่ทั้งลูกบายสุดยอดประเทศไทยครับผม เว้ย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 2 นาทีก็มีแหงพะนาวา <laughs> โอ้กินแซ่บครับ เพราะว่าวันนี้นะครับอากาศก็ร้อนพอสมควรนะครับ ก็เราให้กินเช้าแล้วก็กินเย็นนะฮะเปลี่ยนเวลานะครับ วันนี้แม่ขันเงินและลูกพลายมงคลน้อยกินอาหารแล้วก็น้ำเป็นเวลา เบยเบยเบย ใจเย็นลูกหลาบ่ต้องฟ้าว เอ้ยเฮ็ดปานบ่เคยได้อยู่นำกันคักกระดอกกระเดี้ยเนาะ แล้ววันแห่งานวัน ที่2จะไปแห่งานตัวเดียวได้ไหมเนี่ย แม่ขัน โอ้กระดอกกระเดี้ยเนาะเจ้า อ้าวอาบน้ำเรียบร้อยนะครับรอแม่ขันนะครับรอแม่ขันแม่ขันแม่ขันทำอะไรอ่ะแม่ขันไม่อยากขึ้นเหรอ แม่ขัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอเคครับผม อุ้ย โอ้ต้องมาเก็บรองเท้าให้ควานด้วยโอ้ยว่าแต่สิไปใส่บ่ได้แท้มาเก็บรองเท้าให้พ่อควาน บาดแม่ขันไหม คือคักแท้ หูจักคักเด้ครับพี่น้อง โอ้ยดูตูด <laughs> ตุยนุ้ยตุยนุ้ยตุยนุ้ยไปแล้วแม่ขันเอ้ย ใจเย็นเด้อแม่ขันอย่าวิ่ง เพราะว่าเขาวิ่งแล้ว มันเหมือน ลูกฟุตบอล <laughs> เหมือนลูกฟุตบอลนะครับถ้าแม่ขันวิ่งดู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 นางทำนะครับ เห็นช้างไว้เห็น เจ้าดำนะครับเจ้าดำตามตูดมาดูถอยเตะด้วยนะครับถอยเตะด้วย <laughs> เจ้าดำ ไปเกี่ยวหยังกับเขาเดี๋ยวเนี่ย โอ้ยเขาสิเตะเอาแล้ว <laughs> มาถึงบ้านแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมก็ต้องให้อยู่ด้านนอกบ้านนะครับผม เพราะว่าฟ้าฝนเป็นใจเหลือเกินนะฮะ ฝนฟ้าไม่มีเราก็ต้องอยู่นอกบ้านกันนะครับผมวันนี้นะฮะ โอ้โห เด็กๆมาช่วยกัน อุ้ย ค่อยๆ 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 เดี๋ยวโซ่สิตกถึกหัวดิ แก้โซ่แล้วก็มัด มัดไว้เลย วันนี้ก็เข้ามาบ้านทั้งสองเชือกแล้วนะฮะ แล้วก็เราจะล้างตาแล้วก็ล้างงวงให้น้องของเขานะครับผม เพื่อสุขภาพของเราเนาะ แม่ขันก็น้ำตายังไม่หยุดไหล แล้วก็ต้องล้างตา แล้วก็ล้างงวงของมงคลน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวโปรดรอสักครู่ เดี๋ยววันหลังจะให้ลูกๆ แล้วก็น้องๆ ควาญฝึกหัดใหม่นะครับ ล้างให้แม่ขันแล้วก็ลูกพลายมงคลน้อยนะครับผม เรามาดูอาการของน้องมงคลบ้างนะครับผม แม่ขันเราก็รู้อยู่นะครับ เรื่องน้ำตาก็จะหายแล้วนะฮะ มาดูอาการ เอ้า ไหนควาญลิง จัดให้ดูหน่อย ให้แม่ๆได้ดูหน่อย ติงโท อุ้ย ดีขึ้นมากเลย อยู่แค่นิดเดียวนะ อยู่แค่นิดเดียว ใส่ๆ ควาญลิง จับไหม เหลือประมาณเท่าไหร่ นี่ โอ้โห เหลือแค่นี้มานี่เอง ป๊าด ตรงนี้ปิดสนิทครับ เหลือนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ โอ้ สุดยอดเลย มงคลน้อย โอ้โห สุดยอดแน่นอน ป๊าด สมานแผลได้ดีมากเลยนะฮะ ลูกมงคลน้อยของเรานะ ปัดปัดติงโท เก่ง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 ลูกหล่ะ หายไวเด้อลูกเด้อ แม่แม่ FC เพิ่นเป็นห่วงอยู่เด้ ไปดูแม่ขันของเราบ้างนะครับผม
เอายังพี่
แม่ขันน้ำตาไม่ไหลแล้ววันนี้ โอ้ย ดีแฮงแท้ ด้านซ้ายไม่ไหลนะครับ ดูด้านขวา โอ้ ด้านขวามีไหลนิดนึง โอ้โห โอ้โห หายไวเด้อ แม่ขันเด้อ ดูครับ อื้อหือ สุดยอด ก็ยังกินอาหารได้ตามปกติครับ ปาดติงโต สุดยอดแน่นอนเลยแม่ๆ กินอาหารได้ตามปกติ อาการดีขึ้นนะครับ แม่ๆ ตอนนี้นะฮะ โอ้โห แม่ขันบอกว่า มีอะไรให้ฉันกินบ้าง เรียนเชิญเอามาได้เลย <laughs> โอ้ แม่ขันนี่ท้าทายขนาดเนาะ เต็มจอเลยนะครับ แม่ๆ ครับผม โอ้โห ลูกสาวควาญหลายนี่น่ารักมากๆ เฮ้ย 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 จะได้หน้าฮักแฮงแท้บาด ครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจ เข้ามาเชียร์ เข้ามาให้กำลังแรงใจให้กับช่องพังขันเงินของเรานะ เดี๋ยวควาญหลายจะให้ควาญลิง ลูกลิงแล้วก็ลูกควาญ ควาญหยังก่อนน้อนี่ฮะ ชื่อจังไดน้อ สวัสดีครับ
ควาญจอยครับ
ควาญจอย เดี๋ยวให้ควาญจอยจับให้ควาญลิงล้างตานะครับผม ล้างตาให้แม่ขันก่อนนะครับ นี่ควาญลิงกำลังจะล้างตาให้นะครับ หมอลิงเด้บาดนี้ บ่แม่นหมอช้าง <laughs> คุณหมอลิง เอาละเด้อบาดนี้ ใจเย็นๆ เด้อ โอ้ย ไห้ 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 แป๊บหนึ่งลูกหลา ทำทุกวัน คุ้นเคยกันทุกวันนะฮะ โอเค โว้ย ดีหลาย ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับผม ก็ให้ควาญลิงจัดการ เพราะว่าคุณหมอมาสอนเอาไว้แล้วนะครับผม โอ้ ดีหลาย นี่ตอนนี้กำลังจะป้ายตานะครับผม ใช้ยาก็แต่ละข้างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ ควาญลิงคือใส่หลายแท้ละ เดี๋ยวให้ควาญลิงป้ายตาเลยกันนะครับผม เอาฝั่งขวา หรือฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายก่อนเนาะ
เอา
นี่ ต้องป้ายตาก็ต้องล้วงเข้าไปข้างในนะครับผม นี่ครับ โอเค โอ้ย ดูสายตานะครับ แม่ขัน ป้ายแล้วนี่ตาสว่างโล่เลยนะครับ เรามาดูฝั่งขวาบ้างนะครับผม โอ้ย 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 เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ หายไวเด้อแม่ขันเด้อ รักแม่ขันสุดขั้วหัวใจเลย โอ้ยเนาะ รู้ไหมว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงคุณท่านมากๆเลยแม่ขัน ออกจากแม่ขันแล้วเราก็จะมาดูลูกพายบ้างนะครับ ให้ควานลิงรักษาลูกพายบ้างนะครับผม ดูรักษาแผลนะครับ ก็จะมีตัวยานะครับผม นี่ที่เราต้องใช้นะครับผม
หมุนมาพี่น้อยมา
นี่สกอต
หมุนมาเร็ว
แล้วก็จะเอาน้ำเกลือนะฮะ น้ำเกลือล้าง แล้วก็
มา
จะใช้ครีม แล้วก็จะใช้ นี่คือ
มา
คุณหมอทำให้นะฮะ คุณหมอเตรียมไว้ให้นะครับ เป็นยารักษาแผลนะครับผม บีตาดีนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คนหลายก็บอกไม่ถูกนะฮะ นี่ โอ้โห
เอานี่
คล่องมากลูก โอ้โห เกือบหายสนิทแล้วนะครับ เหลือแป๊บเดียว เหลือนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ
เอา
โอ้โห ไหน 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 ลูกละ เดี๋ยวแป๊บนึง เรามาดูนะครับว่า นี่แผลของน้องเหลือนิดเดียวนะฮะ โอ้โห นี่แค่เป็นยานะครับ ที่เหลืองๆ แดงๆ นี่เป็นยานะครับ เฮ้า นิ่ง เดี๋ยวเราก็จะทาครีมให้นะฮะ ล้างแล้วก็ใส่ยา แล้วก็ทาครีมให้ เหลือนิดเดียวเท่านั้นเอง โอ้โห จะเป็นปกติแล้วนะครับผม โอ้โห ขอบคุณครับก่อน
ครับ
ครับก่อนเร็ว โอ้โห เสียงยาวด้วย
ครับพี่
คนขี้อ้อน ยังไงก็อ้อนอยู่เหมือนเดิม นี่ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอในช่องพังขันเงินของเรานะครับผม ขอบพระคุณที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อแจ้งเตือนในช่องพังขันเงินของเรานะครับ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้า ชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ควาญหลายก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม